นี่แหละครับปัญหาของการบ่กระจายอำนาจนะครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมก็ มาประชุมกับกลุ่มคนฮักบ้านเกิด นาโพธิ์บุรีรัมย์นะครับ กลุ่มนี้ก็วัตถุประสงค์เขาก็คือตั้งมาเพื่อคัดค้านโรงงานน้ำตาลกับโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ แล้วก็สิค้นหาข้อเสนอการพัฒนาที่เหมาะสมกับบ้านเจ้าของนะครับ ก็ปัญหาเรื่องแบบนี้มีทุกหม่องครับ ที่โครงการที่เขาไปใช้ทรัพยากรที่ไปญาติทรัพยากรพี่น้องเนี่ย เข้าไปปุ๊บพี่น้องก็ รู้สึกคัดค้านรู้สึกบ่อยากได้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเจ้าของมีสิทธิ์ที่สิคัดค้านหม่องใดแน่ แล้วก็ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องทรัพยากรเนี่ยครับมันบ่ได้ให้อำนาจ ส่วนท้องถิ่นบ่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอ เทศบาลตำบล และที่สำคัญคือบ่ให้ประชาชนในหมู่บ้านตัดสินใจครับว่าเขาสิเอาหรือบ่เอาโครงการนั้นนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นโครงการโรงงานน้ำตาลเนี่ยครับ กระบวนการที่ต้องมาเฮ็ดในพื้นที่มีแค่ นิดเดียวครับก็คือต้องมาเฮ็ด EIA คือต้องมาจัดเวทีแล้วฟังความเห็น2เที่ยเท่านั้นแหละครับแล้วเวที2เที่ยเนี่ยก็บ่ได้เป็นเวทีที่จะให้พี่น้องลงมติหรือว่าลงความเห็นหรือตัดสินใจว่าเอาหรือบ่เอาโครงการนะครับเป็นแค่มาถามว่าพี่น้องกังวลอีหยังแล้วมันก็จะเฮ็ดรายงานว่าข้อกังวลนั่นข้อยสิแก้ไขแบบนี้ ซึ่งในทางปฏิบัติจริงก็บ่รู้แม่งสิเฮ็ดได้บ่จังซี่นะครับ แล้วก็เรื่อง EIA นี่แม่งก็ผ่าน ทุกฉบับอะที่ส่งเข้าไป 99.99%ครับผ่านเบิดนะครับ แล้วก็พอ EIA เสร็จแม่งก็เอาไปให้อธิบดีที่อยู่กรุงเทพเป็นคนอนุมัติตัดสินใจว่าสิให้ใบอนุญาตโรงงานบ่โรงงานนะครับ สุดท้ายโรงงานแม่งก็มาสร้างผลกระทบในพื้นที่เนี่ยครับนั่นคือเนี่ยคือคนที่บ่เอาเนี่ย คนที่บ่อยากได้แต่ว่าเขาก็บ่รู้เฮ็ดจังไดเนี่ย แล้วมันมีบ่แม่นมีแค่บ้านนี่ครับมีหลายบ้านนะครับจะพาไปเบิ่งหลายๆบ้านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ ไสวะ
เอายามาสูบแน่
เอายามาสูบยาในรถอันนี้เขาเอิ้นว่าหนองคูขาด หนองคูขาดนะครับ เป็นแหล่งน้ำสำคัญของพี่น้องใน อำเภอนาโพนะครับ ก็เป็นทางแหล่งน้ำ อุปโภคบริโภคใช้ในการเกษตรเลี้ยงสัตว์ แล้วก็หาสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำนี่แหละครับก็ เป็นห้วย จะเป็นห้วยลงไป ทางพุ่นนะครับ เป็นห้วยลงไปในนี่แหละครับก็ติไหลไปตามผ่านหมู่บ้านนี่เขาใส่ประโยชน์ ส่วนโรงงานน้ำตาลที่อยู่ฝั่งนี้นะครับใกล้ๆห้วยนี่แหละนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการแย่งชิงน้ำกัน แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในรอบโรงงานเขาบ่เอาก็ย้อนย่าน น้ำ ปนเปื้อนน้ำเสียน้ำบ่พอใช้ย่านโรงงานมาหยาดน้ำนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยนะครับมันก็มีซ้ำเนี่ยอีหลี
น้ำบ่พอใส่
น้ำบ่พอใช้อยู่แล้วปกตินะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นห้วยลงไป อันนี้ใส่ฮอดใน เทศบาลเมืองนาโพหมดแล้วครับเพราะว่าห้วยเนี่ยมันก็จะไปสุดอีกหนองหนึ่งหนองนั่นแหละก็เป็นหม่องเฮ็ดประปา ให้เทศบาลเมืองนาโพนะครับ ก็มันก็กระทบไปเบิดครับมันเป็นแชร์ลูกโซ่เป็น อหย่างต่อๆกันไปนะครับ
พี่น้องบอกว่าจากการเก็บข้อมูลมื้อนี้นี่ส่วนมากพี่น้องเฮ็ดนาข้าว บ่มีอ้อยพอต้น
บ่มีอ้อยครับบ่มีอ้อยจักแปลงครับอยู่นี่
พื้นที่ที่เขา
ข้างหน้าเนี่ยแหละครับเป็นบริเวณที่เขาพยายามควานซื้อที่ดินนะครับเพื่อที่จะเฮ็ดโรงงานน้ำตาลกับโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ส่วนห้วยที่เขาออกมาเมื่อกี้นะครับอยู่ประมาณนั่นนะครับ
ประมาณ 500 เมตร
นั่นนะประมาณไปนะ
บ่น่าเกิน 500 เมตร
มันซูมบ่ได้วะนี่มองที่เขาสร้างมานี่อันห้วยที่เขาไปเบิ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ มันป้ายนั่นแหละ ก็บ่ไกลบ่ถึงโลครับ ไปครับตอนนี้เขากำลังจะไปเบิ่ง เขาเรียกว่าหนองจอกนะครับหนองจอกเป็นแหล่งน้ำชุมชนที่มีความสะอาด สะอาดถึงขั้นโรงพยาบาลนาโพนะครับจะใช้แหล่งน้ำตรงนี้นะครับเป็น คล้ายๆว่าเป็นน้ำสำหรับใช้ เพื่อศูนย์ฟอกไตโรงพยาบาลนาโพนะครับซึ่งก็ โรงพยาบาลเขาก็กังวลอยู่ว่า ถ้ามีโรงงานมาตั้งแล้วเขาจะใช้น้ำตรงนี้เป็น แหล่งน้ำสำหรับที่ ใช้ศูนย์ฟอกไตได้ไหม ครับก็มาดู กันอู้กันใหญ่ด้วยล่ะโคตรใหญ่
วายบึงไงก็บึงแกนครน่ะ
เออกูว่ามันใส่หมองนี่ละส่วนมันที่ใส่อะ แต่ว่าน้ำมันเหลือหน่อยมากเลยนะครับนี่ เห็นพื้นแล้วนี่ นะครับปริมาณน้ำก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า
ตกแล้วนะครับ
ตอนนี้ ที่ใส่กันอยู่ก็สิบ่พออยู่แล้ว แล้วโรงงานมาอีกก็ บ่รู้สิส่ำใด ฝากไว้ให้คิด จริงอีกอันนึงที่เป็นวิถีชีวิตของไทบ้านแถวนี้ก็คือการปลูกผักออร์แกนิก
คืออันนี้มันเป็นของรัฐแต่ว่าก็ตามสภาพรัฐแต่ว่าถ้าขับไปดูในชาวบ้านจริงๆอ่ะชาวบ้านเขาปลูกผักเกือบหมดเลยปลูกผักแล้วก็เลี้ยงวัวใช่ปลูกผักเป็นแปลงของตัวเองหมดเลย
เหรอ มันต้องแลนเส้นไหนวะเส้นริมห้วยริมคลองวะ
เส้นนี้เลียบไปเราก็เห็น ในข้างละแวกข้างเขาจะปลูกผักเป็นแถบเลย
ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับคือห้วยจอกห้วยจอกที่เราสำรวจมาตั้งแต่ต้นน้ำ ไปดูห้วยคูขาด ดู ห้วยจอก แล้วอันนี้ก็คืออีกห้วยหนึ่งนะครับอีกหนองหนึ่งนะครับไม่รู้เขาเรียกหนองอะไรแต่ว่าอยู่ในเขตเทศบาลนาโพแล้ว ซึ่งชาวบ้านบอกว่า แหล่งน้ำตรงนี้หนองตรงนี้นะครับเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาสำหรับเทศบาล เมือง นาโพนะครับ ก็เป็นลำห้วยเดียวกันกับที่ โรงงานจะไปตั้งใกล้ๆแหละก็ชาวบ้านก็กังวลนะครับว่า ถ้า น้ำเสียมันปนเปื้อนในแหล่งน้ำมันก็จะมาลงห้วยนี้ห้วยนี้ก็จะเป็นห้วยที่เอาไว้ ทำประปาเฮ้ย มึงปลาพันธุ์ไหนนี่ ไอโดดเลยโดดโดด แห้งแก่งมาหมดแก่งเลย โอเคนะครับ เอาบอแล้วงามตาลน่ะ บ่เอาบ่ ย่านหยังโอ้ย่านฝุ่นบ่ โอ้ยแม่แน่นอนหลากันมามึงตายเบิดหลาทั้งหมาทั้งคนน่ะ ขันคนตายผู้ใดเดียวเขามึงกิน มาซอยกันขึ้นมาซอยกัน สัมภาษณ์ผู้ได้รับผลกระทบ เอ้ามึงคือสนิทกับกูแท้ โอ้มันเบิดแก่งเลย โอ้ยมาแล้ว เจอเพื่อนแล้วนะครับเขาก็มาสำรวจไว้ก็ปริมาณน้ำก็ถือว่าน้อยอยู่นะนี่ นะครับเพื่อนก็ เป็นห่วงเป็นใย ย่านน้ำเสียย่านน้ำประปาบ่มีใส่นะครับเขาก็มาสำรวจเบิ้งนะครับ
นี่มันไหลลงไปอีกเกือบฮอดเขตติดต่อ มหาสารคาม
หมายถึงห้วยเนี่ยนะ
แมน
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนาโพนะครับ เราก็
ใช้
เข้ามายังเกาะ
เรามาใช้สิทธิ์30 บาท
เรามาใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ไม่ใช่ไม่เอาจริงๆเราคือเรามาคุยกับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ประเด็นก็คือมัน มีโครงการที่โรงพยาบาลเขาจะใช้แหล่งน้ำที่มันอยู่ใกล้โรงงานนะครับสำหรับทำศูนย์ฟอกไต เราก็เลยอยากมาคุยรายละเอียดดูว่ามันคือโครงการอะไรกันแน่ แล้วก็ พี่ๆเขามีความเห็นยังไง ถ้าจะมีโครงการโรงงานน้ำตาลโรงงานไฟฟ้าชีวมวลมาตั้งแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่เขากัน เสียดายครับผอ.บ่อยู่พอโรงพยาบาลไป อบรม3 อาทิตย์ แต่ว่าเพิ่นจะรับหนังสือไว้แต่เพิ่นจะตอบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แต่ว่าเท่าที่คุยกับเลขาก็ เข้าใจกันอยู่นะครับ คุยบ่ยากคุยบ่ยาก มึงว่าเขามาถึงทางบ่ดิ
ไม่ล้อม มีทางไปมันสิแม่นน่ะล่ะ
เนาะรถกูเกินไปได้เฮาจะไปไหนเนาะ
หรือว่ากูเกิดมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา
เออเดี๋ยวมันมามอไซค์ว่ะ ว่ากับไปได้อยู่ดอก เป็นตะไปอยู่
ได้
โอ้แต่จัดเอนดูโรเนาะแม่นไตไปน้ำหน้า
แคบ
เฮียชิบหาย อ๋อเดี๋ยวถูกต้องแล้ว